วันนี้ได้รับภารกิจ <laughs> ขนย้ายต้นไม้ครับพี่น้อง แล้วยุงหลัง ขนย้ายต้นไม้ คือเจ้าของบ้านเขาย้ายบ้าน แต่บ้านใหม่ที่เขาซื้อนั้นไม่มีที่ปลูกต้นไม้ เขาเสียดาย เขาเลยขุดออกครับ ขุดออกจากบ้านหลังเก่า ก็เลยให้ผมเนี่ย เอาไปให้ไผก็ได้ ที่เพิ่นมีหม่องปลูก ก็เลยสิไปหาหมู่ <laughs> เอาต้นไม้ไปให้ลุงซำ ต้นอะไรไม่รู้ อ๋อ บอกง่ายๆ ผมก็ยังไม่รู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไร แต่เจ้าของบ้านเขาซื้อมา เขาซื้อมาปลูกตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ ตอนนี้ต้นใหญ่ท่วมหัว ก็แสดงว่ามันต้องมีราคา แม่นบ่พี่น้อง มันก็คงจะเป็นไม้มงคลนั่นแหละ เขาถึงซื้อมา ถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดาเขาคงไม่ซื้อมา คงหาขุดเอาแถวๆ นี้ได้หรือพี่น้อง ครับ ก็เลยเอา ได้ภารกิจก็เลย มันเริ่มเหี่ยวแล้วพี่น้อง ขุดออกเมื่อวานแล้ว บ่มีเวลามาส่งมื้อนี้ก็เลย มาหาลูกพี่อยู่ท้ายซอย หม่องที่มานั่งชุมนุมกันประจำ เอามานั่งดิ้งกันประจำครับ ก็เลยสิเอาต้นไม้มาฝากเพิ่นปลูก บ่แม่นฝากเพิ่นปลูกเลยพี่น้อง ให้เพิ่นเลยครับ ให้เพิ่นปลูกเลย ส่วนต้นอะไรหยัง ลองไปถามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นอาจจะรู้ เพราะว่าบ้านเพิ่นมีต้นไม้หลาย เพิ่นอาจจะรู้ครับ นี่แหละครับ เส้นทางท้ายซอย ท้ายซอย 20 สุดซอยครับ หม่องนี้ปลาหลายๆ พี่น้องเนี่ย อ้าว มาถึงแล้วนะครับ บ้านนี้แหละครับ มาถึงแล้ว อ้าว หาเจ้าของบ้านก่อน หม่องนั่งซุมแซวพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ บรรยากาศดีกันนะท้ายซอย อ้าว ลงไป เอาต้นไม้มาส่ง ต้นอะไรไม่รู้ มาดูหน่อย ต้นอะไร เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
เอามาจากไหน
ต้นเนี่ย หมู่ย้ายบ้านครับ เพิ่นขุดออก เพิ่นขุดเอาไว้ให้นะ เพิ่นซื้อมาได้เนี่ย ต้นเนี่ย
ต้นหยังล่ะฮะ
ฮะ เจ้าบ่ฮู้บ่ ต้นหยังวะ พี่น้องมีผู้ใดฮู้นะครับเนี่ย เอาเดี๋ยวให้นางกล้องหน้าไปเนี่ย ต้นลักษณะใบเป็นไง
ต้นหยังบ่
ต้นหยังบ่รู้ ขุดลอกไว้อย่างดีเลยเนี่ย ขุดลอกไว้ให้แล้วเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้ พี่แมวรู้จักไหม
ต้นหยัง ท้อโนบ่
เอาเดี๋ยวหักใบไปให้ดูต้นหนึ่ง
มันปูอ่ะ
ฮะ
ใบมันปูอะ
ใบมันปูป่ะ เฮ้ย
อ๋อ ไม่ใช่มะกอก
ตาเอง
ขุดมาเหรอ ไปขุดมาเหรอ
ไม่ ไม่ บ้านพี่รันเขาย้ายบ้าน
อ๋อ เขาไม่เอาต้นไม้ไป
เขาไม่มีที่ปลูก
มะกอกวะ
โอ้ ของกินเพียบเลยอ่ะ
เปรี้ยวไหม
ต้นอะไร มันปูเหรอ
มันปูอ่ะ
แม่นปะ เขาบอกเขาซื้อมานั่นน่ะ เขาเสียดายเขาได้ขุดไว้ ตามั่ม จับมือ
จ้าก่อน จ้าก่อน
ภาษาอังกฤษสิแคน
เออ
จ้าตาก่อน
คุณอาเจ๊เก๊กอาทิตย์นะ
จ้าก่อน
ใคร ญาติใครตาย
เอ้า เบิดภารกิจแล้วพี่น้อง เอาต้นไม้ลงกัน
ต้นหยัง
ต้นมันปูมั้งคุณทอนบอก เนาะ เอาลงเลยเนาะ
ต้นหยัง
ต้นมันปู
ต้นมันปู
แม่นบ่ทอน
นั่นน่ะ เจ้าถอยไปหั่นน่ะ ยกลงข้างมันก็จะน้ำหดหั่น
อ๋อ ปลูกเลยแล้ว เพราะมันเหี่ยวแล้วเนี่ย
เออ ไว้หั่น
ครับ เดี๋ยวถอยลงตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอเค สิ้นสุดภารกิจพี่น้อง โอเค เดี๋ยวลงตรงนี้ ตรงนี้แหละพี่น้อง ฝากกระปลูกตรงนี้แหละ
น้ำ โอ้ น้ำสายยางตาหดอยู่ดอก
ครับ
สายยางก็มีแล้ว
บรรยากาศหม่องนี้เนาะ เพื่อได้กินหมากมันมีหมากบ่ฮะ น่ะ
ต้องถามอ้ายเพิ่นว่าต้นหยัง มันปูกับบ่มีต้นหยัง มันปูดิ